จิตตานุภาพ แท้จริงสิ่งสูงสุด ช่วยให้เกิด จิตวิมุตติ ที่สุดสูง ถ้าใช้ผิด ก็เสื่อมสุด จะฉุดจูง ถึงเป็นยูงจะเป็นกาไปท่าเดียว มันอบรมสะสมกำลังจิต คราวระนิดตามแผนให้แน่นเหนียว ให้ถูกต้องตามประสงค์ ลงในเกลียว แห่งธรรมเหนี่ยวจุดมุ่ง ตรงนิพพาน แต่ละวัน ถ้าใช้มันในการกิจ ยิ่งเป็นการฝึกจิต ผสมผสาน พร้อมกันไป กับได้ผลแห่งการงาน ปฏิบัติธรรม ทุกประการ ในท่านเอง ท่านพุทธทาสภิกขุ
ในยามนี้นี่ เป็นเวลาของการฟังธรรม การฟังธรรมเนี่ยมีประโยชน์มาก ธรรมะ สามารถช่วยขับไล่ ความวุ่นวายใจ ความเร่าร้อนใจ ความเบื่อ ความท้อแท้ใจ ให้ออกไปจากจิตใจเราได้ อาศัยพระธรรมเนี่ย เพราะฉะนั้น ชีวิตของเราในแต่ละวันเนี่ย ควรจะมีธรรมะ อาจจะเป็นการฟัง การคิดนึก แล้วก็การปฏิบัติ ยิ่งในยามเนี้ย จิตใจของเราเนี่ยมันคิดนึกอะไรเกิดขึ้นมาเนี่ย บางทีมันทำให้จิตใจเรา ต้องเศร้าหมอง ชีวิตไม่เบิกบาน บางทีเกิดอาการท้อแท้ เหนื่อยหน่ายกับชีวิต เหนื่อยหน่ายกับการทำงาน สิ่งเหล่านี้ มันคือสิ่งที่บั่นทอนชีวิตจิตใจเราให้เศร้าหมอง ความท้อแท้นี่ ถือว่าเป็นอุปสรรคใหญ่ ในการดำเนินชีวิตเลยทีเดียว ชีวิตจะไม่พัฒนาเลย ถ้าเรามีแต่ความท้อแท้ เหนื่อยหน่าย เบื่อเซ็ง นี่มันเป็น มะเร็งร้ายในอารมณ์เลยก็ว่าได้นะในอาการเหล่านี้ อันที่จริงนี่ ถ้าเรา เปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจสักหน่อย ทำจิตใจให้มันสดใสเบิกบาน มันก็จะขับไล่ ความเบื่อความเซ็งความท้อออกไปได้ เพราะนั้นเราจะท้อไปทำไม การท้อแท้การเหนื่อยหน่ายก็ไม่ใช่เป็นการพัฒนาชีวิตของเรา มันทำให้จิตใจเราเศร้าหมองมันเป็นการบั่นทอนจิตใจของเรา ชีวิตเรายังมีความหวัง ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจอยู่ เราก็ย่อมมีความหวัง ลมหายใจของเราเนี่ยมีได้ความหวังก็ต้องมีได้ ไอ้ที่เราท้อแท้เนี่ยเพราะเราสิ้นหวัง ยังยังไม่หมดหวัง เรายังมีลมหายใจแห่งความหวังอยู่ เราอาจจะท้อได้บ้าง เป็นบางครั้งบางคราวนะ เป็นเรื่องธรรมดาของจิตใจที่มันอาจจะท้อแท้ มีได้ แต่ว่าอย่าไปท้อหมดใจ แบ่งที่ว่างไว้สักนิดนึง ให้ความสดใสเบิกบานเข้าไปแทรก ความท้อแท้ มันเป็นสาเหตุ ของความซึมเศร้า ระวังให้ดีนะตรงเนี้ย คนที่มีอาการซึมเศร้า ซึ่งเป็นกันมากเดี๋ยวนี้ มันเริ่มต้นมาจากความท้อแท้สิ้นหวัง แล้วก็เกิดความขี้เกียจขี้คลานอะไรต่างนี้ เมื่อท้อแล้วก็เกิดความขี้เกียจ ไม่อยากทำอะไร ไม่อยากจะคิดอะไร แต่มันคิดนะ เพราะความคิดเนี่ย ในทางลบคือความผิดหวังเนี่ยมันก็เกิดความท้อแท้ ความคิดเป็นต้นเหตุ ไม่มีกำลังใจที่จะทำอะไรเลยเกิดความขี้เกียจ เดี๋ยวต่อไปก็จะเกิดความซึมเศร้า ฉะนั้น เราเปลี่ยนจิตเป็นใจสมัย ตั้งสติให้ได้นี่ พลังแห่งสตินี่แหละ จะสามารถขับไล่ ความท้อแท้ ความขี้เกียจขี้คลานได้ พลังสติเนี่ยเป็นพลังธรรม มันแสงสว่าง ที่ส่องฉายลงไปในความมืด ความมืดก็หายไป พลังสติคือความสดใส สามารถขับไล่ความท้อแท้ไปได้ ท้อได้ไม่เป็นไรแต่ก็ต้องมีสติรู้ด้วย ชีวิตของเราในแต่ละวันเนี่ย ถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ย มันมีหลายอารมณ์ เป็นเวทีของการฝึกจิต เวทีของการปฏิบัติเลย คือมีหลายอารมณ์ที่ว่า มีทั้งความรักความโกรธ ความเบื่อความเซ็ง ความสุขความทุกข์ ความพอใจไม่พอใจมีหลายอารมณ์ จะเรียกว่า ชีวิตเนี่ยคือสนามอารมณ์ก็ได้ เป็นสนามอารมณ์ที่ให้จิตใจเนี่ยลงไปวิ่งเล่น จิตใจที่อ่อนแอท้อแท้ ขาดกำลังสติ มันก็จะไปคลุกเคล้า พันตูกับอารมณ์เหล่านั้น และจิตใจก็เศร้าหมองเป็นทุกข์ เพราะฉะนั้นเราต้องมีสติตั้งสติให้ได้ให้สติเป็นผู้กำกับจิต เข้าไปเล่นกับอารมณ์ มันนักกีฬานะ ถ้าลงสนามด้วยความมั่นใจแล้วก็ เล่นกีฬาด้วยความสนุก ถ้าลงสนามด้วยความเศร้าหมองเออวันนี้เราจะสู้เขาได้ไหม เราคงจะเป็นรองเขามากเนี่ย แพ้ตั้งแต่ยังไม่ลงแข่งขันแล้ว มันก็จะเล่นได้ไม่ดีเล่นก็ไม่สนุก เล่นไปก็กังวลไปเนี่ย นักกีฬาที่ลงสนามด้วยความมั่นใจเนี่ย เล่นไปก็สนุก มีความสุขในการเล่น การเจริญสติก็เหมือนกัน เราตั้งสติให้ได้ ลงไปเผชิญหน้ากับอารมณ์เลย สนามอารมณ์ สติลงไปเล่นสนุก เพียงแค่เรารู้สึก มันคิดนึกยังไงก็รู้สึก มันมีอาการของจิตยังไงก็รู้สึกรู้เท่าทันในอาการเหล่านั้น สติ จะมีพลังนะ มันจะสามารถเข้าไปแทนที่ความคิดความเบื่อความท้อลงไปได้ เมื่อมันมีความคิดมาก มีอารมณ์ต่างๆรุนแรง ความทุกข์กายความทุกข์ใจเกิดขึ้นเนี่ยไม่เป็นไรหรอก ไม่ต้องไปขับไล่เขา ไม่ต้องห้าม ไม่ต้องตามแล้วก็ไม่ต้องเลือก ไม่ต้องเลือกอารมณ์ไม่ต้องห้ามอารมณ์ไม่ต้องตามอารมณ์ แต่เรารู้ไว้เฉยๆตั้งหลักรู้เอาไว้ ให้ความสำคัญของสติมากๆเทคะแนนมาทางสติมากๆเราให้ความสำคัญกับสิ่งไหนสิ่งนั้นก็จะเจริญก้าวหน้าในจิตใจเรา และอารมณ์ต่างๆเนี่ยเขาก็จะจางคลายไป เราเพิ่มพลังสติเป็นพลังชีวิต อารมณ์ต่างๆเนี่ยเขาจะไม่รุนแรง ไม่ต้องไปห้ามเขา ไม่ต้องไปฆ่าเขา ยิ่งไปห้ามยิ่งไปทำลายยิ่งไปขัดขืนเนี่ย เขาจะยิ่งมีกำลังมากนะอารมณ์ในจิตใจเราเนี่ย ถ้าจะอุปมาก็เหมือนอย่างกับ สมมุติว่า มันมีเชื้อมะเร็งขึ้นมาในร่างกาย แต่ว่าร่างกายเรามันขาดภูมิต้านทานแล้ว เชื้อมะเร็งจึง ก่อตัวขึ้นรุนแรง เราไม่จำเป็นจะต้องไปทำลายหรือไปฆ่ามัน ไม่เป็นไร เราก็พยายามสร้างภูมิต้านทานทางด้านร่างกายให้มากขึ้น เพื่อการต่อต้านเชื้อมะเร็งในร่างกาย อาจจะ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ พักผ่อนให้เพียงพอ ทานอาหารที่เป็นประโยชน์ไม่มีสารปนเปื้อนเป็นอาหารธรรมชาติ แล้วก็งดเว้น อาหารที่ แสลงกับเชื้อมะเร็ง อันนี้ส่วนร่างกายไหมภูมิต้านทานทางกายนี่ก็สามารถเอาชนะเชื้อมะเร็งได้ และที่สำคัญก็คือสร้างภูมิต้านทานทางด้านจิตใจให้มันเข้มแข็ง ภูมิต้านทานทางด้านจิตใจนั่นคืออะไร คือความสดใสเบิกบาน จะสามารถเอาชนะ เชื้อมะเร็งในอารมณ์ในจิตใจเราได้เหมือนกันนะ มีสองเชื้อเชื้อทางกายกับเชื้อทางจิต เราจะมีชีวิตจิตใจที่มีภูมิต้านทานแข็งแรงนั้น ก็ต้องอาศัย พลังสติ เอาชนะเชื้อมะเร็งทางด้านจิตใจ แล้วก็ช่วยทางกายเนี่ยให้มีภูมิต้านทานได้มากยิ่งขึ้น อันนี้เป็นเรื่องของเราทั้งนั้น ค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆคือสะสมความรู้สึกตัว มีสติไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย เอาชนะได้ทุกอารมณ์ อันนี้เป็นการปฏิบัติธรรม จะเรียกว่าเป็นการภาวนาก็ได้ ภาวนามยปัญญา คือปัญญาที่เกิดจากการภาวนา คือลงมือปฏิบัติเลย อย่าได้แต่ฟัง คิดนึกซักถามอยู่นั่นแล้ว เมื่อไหร่มันจะเข้าสู่จิตสู่ใจสักที ธรรมะจะเกิดขึ้นได้นั้นไม่ใช่การอ่านการฟัง หรือการซักถามเพื่อให้ได้คำตอบ เราจะบรรลุธรรมได้เพราะ เราถามครูบาอาจารย์งั้นหรือ หรือถามบุคคลอื่นอย่างนั้นหรือ เราต้องถามจิตถามใจเรา แล้วก็ลงมือปฏิบัติเลย อย่ามัวแต่คิด อย่ามัวแต่ซักถามอยู่ บางทีความคิดเนี่ย มันก็ทำให้เราหาคำตอบได้ยาก การปฏิบัติเนี่ยบางทีมันง่าย ง่ายกว่าความคิด คิดเอาเนี่ยมันไม่ค่อยได้คำตอบ แต่ถ้าเริ่มปฏิบัติเลยเนี่ยบางทีคำตอบมันกระจ่างแจ้งขึ้นมาทันทีเลย เรามัวแต่ถามว่าความรู้สึกตัวเป็นยังไง สติเป็นยังไง รู้สึกตัวได้อย่างไร อะไรคือความรู้สึกตัวซักถาม หรือคิดเอาเนี่ยมันรู้มันจะเป็นเรื่องที่ยุ่งยากมาก ระวังพลิกมือสิ พลิกมือ รู้สึก ได้คำตอบแล้ว พลิกมือหงาย รู้สึก ได้คำตอบแล้ว กระดิกนิ้ว แล้วก็รู้สึก ได้คำตอบแล้ว หายใจเข้า รู้สึก แล้วก็หายใจออกรู้สึก โอ้ได้คำตอบแล้ว คำตอบมีได้จากการปฏิบัติ ไม่มีคำพูด ไม่มีชื่อ ไม่มีความหมาย แต่มีความรู้สึก จิตใจเราสามารถสัมผัสลงไปได้เลย อันนี้เป็นความรู้สึกตัวที่เกิดจากการปฏิบัติ เราอาจจะซักถามว่า สติคืออะไร สติคือความระลึกได้ อันนี้ก็เป็นคำตอบก็จบ แต่เราเข้าถึงความระลึกได้หรือเปล่า เราเข้าถึงตัวสติได้หรือเปล่า เราเข้าถึงได้ด้วยความคิด ไม่ได้เอาจิตเข้าไปสัมผัสเลย แต่ถ้าเราพลิกมือ อ่า มันเกิดความรู้สึกทันทีในขณะที่พลิกมือ เห็นไหม อันนี้เรียกว่า สันทิฏฐิโก พระธรรมเป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเอง สัมผัสได้เลย อย่ามัวแต่ซักถาม หรือคิดหรืออ่านเอา เคลื่อนไหวแล้วรู้สึก มันคิดมีสติรู้สึก จบไปในความรู้สึก เป็นคำตอบที่ไม่มีคำพูด เหนือสมมุติ หรือเป็นปรมัตถธรรมก็ได้ ก็มี นิทานเซนสั้นๆ จะเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่อง การซักถามหาคำตอบนี่แหละ ก็มี ลูกศิษย์พระเซน ก็เที่ยวหาคำตอบว่า ความรู้สึกตัวคืออะไร เข้าไปถามอาจารย์เซนรูปหนึ่ง ท่านครับความรู้สึกตัวเนี่ย มันคืออะไร ท่านก็ไม่ตอบลูกศิษย์ก็เฝ้าเซ้าซี้ซักถามอยู่นั่นแล้ว อาจารย์ครับ ความรู้สึกตัวเนี่ยมันเป็นอย่างไร ท่านก็ไม่ตอบ แม้ครั้งที่สามท่านก็ไม่ตอบ จนกระทั่ง ลูกศิษย์เซนก็เหนื่อยหน่าย นั่งครุ่นคิด ปล่อยจิตปล่อยใจเผลอไปกับความคิด พระอาจารย์เซนก็เห็นว่าอ๋อลูกศิษย์นี่กำลังเผลอนะก็เลยค่อยๆเอื้อมมือไปหยิบไม้เรียว แล้วก็หวดลงมาที่หลังของลูกศิษย์เซน ลูกศิษย์เซนรูปนั้นสะดุ้งโหยงขึ้นมาทันทีเลย ลูกศิษย์เซนก็หันมาก็กราบพระอาจารย์สามครั้ง อาจารย์ครับ ผมเข้าใจแล้วครับว่าความรู้สึกตัวเป็นอย่างไร ไม่มีคำพูดมีแต่คำตอบกระจ่างแจ้งออกมาทันทีเลย เพราะฉะนั้น เราอย่ามัวซักถาม เรา สามารถสัมผัสกับความรู้สึกตัวได้ด้วยการปฏิบัติ แต่ถ้าว่าเรายังไม่เข้าใจเนี่ย เราลองให้ญาติธรรมหรือคนใกล้ตัวเนี่ยลองเอาไม้หวดลงไปที่หลังเราสักครั้งสิเราจะรู้สึกตัวว่าอ๋อนี่แหละคือความรู้สึกตัวเนี่ยจะเรียกว่าปัจจตัง ธรรมะต้องเป็นปัจจตัง คืออันวิญญูชนเนี่ยจะรู้ได้เฉพาะตน